ยังไม่ทันจะเอ่ยคำพูดจาเธอก็ได้เข้ามานั่งลงที่ตรงหัวใจ เธอเป็นใคร ใจมันร่อนวันและสั่นสั่นไปข้างใน จากที่เคยเป็นคนไม่สนไม่แคร์ใคร หวั่นไหวก็เพราะเธอ หลับตายังคงเป็นภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไรที่เจอเธอคนนี้ หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป คุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้งหนึ่ง ไม่เคยจะเป็นอะไรกับใครเหมือนเธอทำไมเวลาไม่เจอต้องคิดถึงเธอเสมอ ไม่เข้าใจ เธอจะมัวไปแค่อะไรมากมายมันก็คงจะเป็นเพราะฟ้าข้างบนคิดไว้ ให้ฉันได้พบเธอ เปลี่ยนวันคืนที่เป็นภาพเบลอ ให้ชัดให้เป็นภาพฉันและเธอ อย่างในวันนี้ ฉันเชื่อว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป คุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวัน ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้ง หนึ่ง ตื่นเต้นเนาะ ใจหายด้วย หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ อาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจ อาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้นทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
หรือเราเคยพบกันบุญเปรมค่ะ ขออนุญาตแทรกกลางอีกสักหนึ่งคู่นะคะ
ได้ครับ
คุณพระดิฉันรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยไปเลยนะคะเมื่อเจอคู่กับน้องๆแต่ก่อนอื่นค่ะในบทเพลงแรกนะคะพบเพื่อจากรักเพื่อลาค่ะก้าวเอิร์ธค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอีกหนึ่งคู่ค่ะ มาอยู่รวมกันเลยเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ทั้งสองคู่นี้บุญเปรมขยับมาหาพี่ด้วยลูกอย่ารังเกียจพี่แม้ว่ามันจะเป็นความจริง <laughs> อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคู่หน่อยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้อนุญาตป้ายไฟมาได้เลยนะคะเต็มที่แล้วอันนี้มาจากของใครบ้างลองหากันดูซิ
น่ารักจัง
ไหนของเราหาของเราซิหาของเรา
นู่น ยุพูน
ยุพุนบอก
ยุพูนยุพูน
ยุพุนบอกเนาะ
ยุพูนยุพูนนู่น บักหลายหนึ่ง
แม่ของพี่เอิร์ธก็มีนะคะของคุณน้องก้าวก็มี บุ๋ม PREM ก็มีโชว์กันให้เต็มที่นะคะวันนี้เพราะว่าในช่วงนี้ตอนที่เราบอกว่า ไม่ให้ไลฟ์สดเนี่ยเราจะไม่ให้ไลฟ์สดไม่ให้ไลฟ์สดไม่ให้ถ่ายวิดีโอแล้วไม่ให้ถ่ายรูปเนี่ยในช่วงดูซีรีส์แต่ในช่วงนี้เก็บ moment ให้เต็มที่ปั่นแฮชแท็กให้ขึ้นให้ได้ตอนนี้ขึ้นลำดับประเทศหรือยังคะ ขึ้นบ้างแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณในการปั่นแท็กนะคะอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยขอคู่แรกแล้วกันออกมาซะร้องเพลงเป็นชีวิตในชีวิตตัวละครจริงๆเป็นยังไงบ้างคะร้องยากไหมพี่เอิร์ธ
ยากนะครับเพลงนี้ร้องยากจริงๆ
คุณบอยสมภพทำได้ดีมาก
มากครับ ตำนานเลยแหละแบบใช่ตอนแรกแบบยากแต่อันนี้เขาพยายามปรับคีย์ลงมาแล้วอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามทำเต็มที่
ค่ะ อ่ะพี่ก้าว
ก็ขอบคุณน้องก่อนเลยฮะที่ช่วยกันร้องได้แบบ
ค่ะ
ได้ออกมาดีครับผม
พอรู้ว่าวันนี้เราต้องโชว์เตรียมตัวกันอย่างไรนอกจากแบบว่าไปฝึกร้องฝึกแบบว่า blocking กันแล้วทำอะไรกันบ้าง สองท่าน
เตรียมทำสมาธิครับ ตื่นเต้นมาก
<laughs> ยังไง
ยิ่งเห็นคนเยอะขนาดนี้ แล้วก็นี่เป็นเวทีถ้าเอาจริงๆผมยังไม่ค่อยเจนเวทีเท่าไหร่ก็ต้องทำสมาธินิดนึง
ทั้งคู่ให้กำลังใจกันยังไง
ก็
Shake hand นะเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หลังเวทีกี้กอดกันอยู่อย่า
อ่ะมา บน
พยานอยู่นี่
บุญ
ไม่เป็นไรเอิร์ธไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอิร์ธ
Shake hand
เมื่อกี้น้องหรือเปล่าที่บอกพี่ก้าวไม่เป็นไร
อ่ะทำยังไงทำลองขยับขึ้นบนแล้วก็ทำให้เราดูหน่อยสิการให้กำลังใจก่อนบอกว่าเฮ้ยไปร้องเพลงด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะ action นะ
น้องไม่เป็นไรนะน้อง ไม่เป็นไรนะ
3 2 1 action แค่นี้ก็จบแล้วคุณเอิร์ธ <laughs> อีกหนึ่งคู่
ครับผม
ได้ร้องเพลงกันด้วยรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ที่จริงเราก็ร้องมาบ่อยแล้วนะเพลงนี้ครับผมก็
ร้องมาบ่อยแล้วเพลงนี้ก็
ถ้าคิดดีๆมันก็เหมือนชีวิตที่เราเจอกันตอนนั้นที่เกษตรแฟร์ละมั้งครับแล้วเนื้อเพลงก็คือ
แย่งลูกค้าผม
ยังไงเมา
ก็คือเหมือนเราขายเกษตรแฟร์ด้วยกันแต่เขาจะเป็น
ผมขายหมูครับส่วนพี่บุญขายนม
ขายหมู ใช่ขายนมแล้วจะเป็นร้านคู่อริกันอยู่ฝั่งใกล้ๆกัน
ใช่ ใช่
ใช่แล้วบุญเกิดหิวขึ้นมาก็เลยเดินไปซื้อหมูร้านน้อง
หยามมากนี่คือหยามมาก
คือจะมาแย่งลูกค้าฉันแล้วยังจะมาแบบหยามฉันด้วยกันมาซื้อของฉันอีก
ใช่ มาซื้อ ใช่ครับผม
ก็แล้วก็แบบเจอแล้วก็แบบเหมือนเป็นก็แค้นๆอยู่แล้วก็เราก็ได้ cast <laughs> เราก็ไปได้ cast ด้วยกันก็แบบ
ใช่
ไม่ถูกชะตากันตั้งแต่แรกแล้วฮะ
ครับ
คือเจอกันก่อนที่จะแคส
เจอกันก่อนครับผม
ใช่แต่บุญจำไม่ได้เพราะเขาใส่แมสปิดหมวกแบบโจรใต้อะฮะ คือจำไม่ได้ว่าเป็นใครอะ
เขาขายหมูใช่ไหมลูกเขาขายหมู
ใช่ครับผม
ใช่
อยู่
ควันมันเยอะผมเลยต้องใส่แมสไง
พี่ว่ามันเป็นพรหม
ผมอะไรคะ
ผมเช็ดเท้า
อะไรนะคุณก้าว
เล่นก่อนเดี๋ยวโดนเล่น ขอเล่นก่อน
เออต่อให้พี่หน่อย
ผมลิขิตเหรอครับ
ผมลิควิดมั้ง ก้าวเอิร์ธค่ะปรบมือค่ะ เล่นไปก่อนนะเธอเล่นไปก่อนนะเธอเล่นไปก่อนแบบว่าจะขำไม่ขำ
เล่นไปก่อน
วันนี้เล่นไปก่อนเพราะมัน
เล่นก่อน ยิงก่อน
EP สุดท้ายแล้วว่าปล่อยให้เต็มที่แป๊บเธอก็ช่วยขำให้พวกนางด้วยนะเอาใหม่เอาใหม่มุกลิปขิดใหม่พรมลิปขิดเมื่อกี้อ่ะบุญส่ง พรมอะไร
ผมอะไรเหรอครับ
เตรียมขำนะเอาให้ปึ๊บเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะนี่สองคู่นี้เขาเหมือนพรมเลย
ไม่เอาไปพร้อมกันพี่ไอ
เปล่าพี่ว่ามันเป็นพรหม
คมอะไรครับ
พรมลิควิด นี่คือความน่ารักของแฟนคลับจริงๆขอขอบพระคุณมาก
ครับ
ขอขอบพระคุณมากไม่ว่าเขาจะทำอะไรทำไปก่อน
ครับผม
EP สุดท้ายแล้ว
ครับ
เมื่อกี้ขออนุญาตถามเดี๋ยวก่อนจะย้ายไปถามคู่นู้น
ครับผม
พวกเธอเปลี่ยนเนื้อเพลง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยนทำไม
อันนี้ต้องถามพี่นิวเลยครับผมพี่บุญเปลี่ยนทำไม
ไม่รู้ว่า <laughs> อยู่ๆก็มาเปลี่ยน
เธอเปลี่ยนท่อนไหน blocking ไหนขอ rerun ได้ไหมไปอยู่ตรงนู้น
ไกลอยู่นะฮะ
ไกลอยู่นะครับ
มันอยู่ไกลกัน อยู่นี่ก็ได้
อ่ะ blocking ไหน blocking ไหน blocking ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ได้
มันก็ไม่ต้อง
แล้วขอแต่ส่งอารมณ์เต็มเต็มเต็มเหมือนเมื่อกี้เลยนะตอนที่เธอเปลี่ยนเนื้อ
ครับ
อ่ะ3 2 1
ไม่เคยจะเป็นอะไรกับใครเหมือนเธอทำไมเวลาไม่เจอต้องคิดถึงเธอเสมอ ไม่เข้าใจ
ยากเลยผมทีนี้
<laughs>
โหมาซะดีเลย
โอ้โหเขาอุตส่าห์ขึ้นคีย์ให้ถูกแล้วอะ
เร็วเร็ว
เธอจะมัวไปแค่อะไรมากมาย มันก็คงจะเป็นเพราะฟ้าข้างบนขีดไว้ ให้ฉันได้พบเธอ ประมาณครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วีอางานแต่งเหรอพี่เอิร์ธคู่เราก็ไม่ใช่เบาจะ
แต่งขึ้น
ไม่เบาเลยพวกเราอะ
ร้องไห้ตาม มานั่งเก้าอี้มาแบบว่าพ่อแบบว่าถ่ายทอดอารมณ์อาม่าดราม่ามากนะคะ อาม่า
ดราม่า
คืออะไรอารมณ์อาม่าคืออะไร พี่เอิร์ธแก่หรือฉันแก่ คู่เราเป็นยังไงบ้างซีนทุกซีนที่ออกมาทำไมดราม่าดราม่าขนาดนี้
นั่นแหละก็อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้เหมือนกันครับก็อยากรู้เหมือนกัน
ความจริงเราก็อยากแบบน่ารักใสๆสดใสกุ๊กกิ๊กเล่นกันเล่นกันบ้าง
เฮ้ยฉากสุดท้ายมีอ้อนกินไอตรงไอติมอะไรกันอยู่ไม่ใช่หรอ
ใช่ฮะใช่
มีด้วยเหรอ
เอ้า ฉันก็
เขาอาจจะจำไม่ได้ทบทวนแบบว่าชวนไปกินไอติมแล้วก็ไปชวนไปเที่ยวไง
ใช่
เดินออกจากห้อง
ยังไม่ดูไม่ได้ดูไง
อ๋อ
เออ
เอ๊ะแต่ว่านางเล่นบทนางเองหรือเปล่า
จริง
หรือว่าวันนั้นใช้ stand-in หรอนั่งแบบ CG หรอ
งง
ชอบซีนไหนกันบ้างของเราสองคู่นี้
จริงๆผมก็ประทับใจหลายซีนนะอย่าง ซีนแรก ก็ได้มีอนิงกับพี่ปั่นมาช่วยส่งบทให้
ค่ะ
มาส่งอารมณ์ให้มันก็รู้สึกดีแต่ถ้าประทับใจซีนไหนมากที่สุดน่าจะเป็นซีนที่ต้องมาเถียงกับพ่อครับผม
โอ้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า แค่เวลาอนิงเดินเข้ากองมาอย่างเงี้ย เราหวัดดีเขาเรายังไม่กล้ามองหน้าเขาเลยเราต้องรวบรวมความกล้ามากที่จะไปยืนเถียงกับเขาอย่างนั้นนะ
เธอเถียงพ่อแล้วเธอเถียงพ่อเก่ง
ใช่